วันนี้เวลา17นาิ55นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพระชารากิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒมาหาวชรราชธิดาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ไปยังพระอุโบสถวัดพระเสรัตนะศาสดารามในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา90พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง12สิงหาคมพุทธศักราช2565เมื่อเสด็จขึ้นชานหน้าพระอุโบสถ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนพัดรองที่ระลึกพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา90พรรษา12สิงหาคม2565ผ้าไตรและย่ามที่ระลึกแด่บรรพชิตจีนและยวนแล้วทรงรับการถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงของบรรพชิตจีนและยวนจากนั้นเสด็จเข้ายังพระอุโบสถ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับกระทงดอกไม้แล้ววางบนพานหน้าฐานชุกกะทีทรงจุดทูบเทียนเครื่องนมัสการไทยที่นั่งแล้วทรงจุดทเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรเสร็จแล้วทรงจุดทูบเทียนเครื่องนมัสการไทยที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกและพระพุทธเลศล้านนภาลัยจากนั้นทรงประเคนพัดรองที่ะระลึกพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา90พรรษา12สิงหาคม2565 แด่พระราชาคณะห้ารูปที่จะเจริญพระพุทธมนต์นวคหาอายุสมธรรมแล้วทรงพระดำเนินไปทรงจุดเทียนพระมหามงคลหนึ่งคู่ตั้งอยู่บนธรรมาสศิลาทรงจุดเทียนเท่าพระองค์ในตู้ข้างธรรมาสศิลาด้านพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล้านพภาลายัยแล้วทรงจุดทูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาสศิลาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดทูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศท,ที่หน้าธรรมาสศิลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนที่โต๊ะหน้าอาสง์พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนตร์วัคขายุสมธรรมและทรงจุดเทียนที่บัตรเทวดานพรครา์บนแท่นซึ่งตั้งอยู่ตรงพระทวารกลางจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัตวรัคติยาราชนารีและท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเส้นเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนพระมหามงคลที่พระแท่นพระนพปดลมหาเสวตฉัติทรงจุดเทียนเท่าพระองค์ในตู้ข้างพระแท่นพระนพปดลมหาเสวตชาติแล้วทรงจุดทูปเทียนบูชาพระพุทธรูปเทวรูปเทวดานพเคราะห์ที่โต๊ะหมู่ ด้านพระราชอาศแล้วทรงจุดเทียนพระมหามงคลที่พระแท่นพระนพประดลมหาเสวตฉัติทรงจุดเทียนเท่าพระองค์ในตู้ข้างพระแท่นพระนพประดลมหาเสวตฉัติแล้วทรงจุดทุบเทียนบูชาพระพุทธรูปเทวรูปเทวดานพเคราะห์ที่โต๊ะหมู่ด้านพระบรมวงศ์เฝ้าทูลละองทุลีพระบาท จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการผ่านทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัดรัชกาลที่9และพระพุทธรูปประจำพระชนมวานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่นาพระแท่นพระนพประดลมหาเสวตชาติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดทูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประเคนพัดรองที่ระลึกพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา90พรรษา12สิงหาคม2565แด่สมเด็จพระอริยวงศาคัตยานสมเด็จพระสังฆราชกรมหาสังฆปรินายกและสมเด็จพระราชาคณะแล้วทรงยืนประเคนพัดรองที่ระลึกพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา90พรรษา 12สิงหาคม2565แด่พระราชาคณะเจ้าคณะรองและพระราชาคณะซึ่งจะเดินเข้ามารับจนครบ91รูปเมื่อทรงประเคนพัดรองที่ระลึกเสร็จแล้วทรงศีลสมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชกลมหาสังฆปรินายกถวายศีลจบเจ้าหน้าที่กรมการศาสนาอาราธนาพระปริศ พระสงฆ์9 1รูปเจริญพระพุทธมนตรการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา90พรรษา12สิงหาคม2565เมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ถึงบททำนามพระพุทธมนต์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนที่ฝาพระครอบพระกลิ่งอุบาเกงจากนั้นทรงประเคนพระครอบพระกลิ่งอุบาเกงแด่สมเด็จพระอริยองศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชกลมหาสังฆปรินายก พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบแล้วถวายอดีเรกถวายพระพรลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงกราบที่เครื่องนมัสการหน้าพระแท่นพระนพพปะดลมหาเสวตชาติทรงรับการถวายความเคารพของผู้ที่มาเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับอันหนึ่งในเวลา12นาฬิกาวันนี้ ทหาร3มเหล่าทัพทำการยิงสลุดหลวงด้วยปืนใหญ่ฝ่ายละ21นัดเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาว,วันที่12สิงหาคม2,565ประกอบด้วยกองทัพบ,บกโดยกรมฐานปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์ทำการยิงสลุดหลวงณนะบริเวณท้องสนามหลวงกองทัพเรือ โดยกองพันธารราบที่หนึ่งรักษาพระองค์กรมฐานราบที่หนึ่งกองพลนาวิกโยธินหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินทําการยิงสลุดหลวงณป้อมวิชัยประสิทธิ์พระราชวังเดิมเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครและกองทัพอากาศโดยกรมฐานต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการอากาศโยธินทําการยิงสลุดหลวงณลานอเนกประสงค์โรงเรียนในเรืออากาศณวมินทกสตริยาธิราชเขตสายไหมกรุงเทพมหานคร